วินาที
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมชองมินนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว skin ซินิเทียใหม่นะครับผมเป็น skin ที่
ชีพจรลงเท้าหน่อยแล้วช่วงนี้
การีน่าแจกให้ฟรีนะครับผมเมื่อเราสะสมจิ๊กซอว์ครบเราก็จะได้ skin น้องซินิเทียมาครอบครองนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Solo Rank นะครับผม rank คอน30 ดาวนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ดาวบนเนาะทุกคนเนาะ <laughs> นี่โอ้โห skin สวยนะ skin สวยสวยมากเลย ดูดิเหมือนมี ที่มือเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้โหโคตรสวยอะ ผมสีทองด้วยเนี่ยประเด็น โอเคเดี๋ยวมาดู skin เอ้ยเดี๋ยวมาดู skill ของซินิเทีย skill หนึ่งเราจะพุ่งไปแล้วก็หายตัวนะครับผม ถ้าเราไม่เดินเราก็จะหายตัวนะครับผมทำการหายตัว ส่วน skill 2นะครับผมเราจะมี skill 2ถ้าเราไม่กดเราจะตีใกล้นะครับผมแล้วก็ดูดเลือดส่วนถ้าเรากดปุ๊บ มันจะเป็นสีเหลืองเหลืองใช่ไหมนี่มันจะทำให้เราตีไกลโดยเอาเลือดของเราอะ ตีศัตรูนะครับผม ส่วน skill 3นะครับผม skill ulti ของน้องซินิเทรียนะครับผมจะทำการแลกเลือดของศัตรูมาให้เราคนละครึ่งนะครับผม โดยถ้าเลือดศัตรูเยอะนะครับเราก็จะเลือดเต็มนั่นเองนะครับ แล้วเหมือนจังหวะนี้เลนกลางจะบวกผมต้องไป
มีพลังงานบางอย่างในพุ่ม
จริงๆผมว่าจะรอเอามังกรนะแต่เหมือนเลนกลางจะ fight ว่ะแล้วข้างบน2ตัว ไปเม็ดเราดัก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 รอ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  นี่ไงเดินมาแล้วเดินมาแล้วใส่เลยครับโอ้โหสวยจังหวะนี้ผมกด ulti ก่อนเลยอุ้ยอุ้ยเอ้ยมัน4พอดีอุ้ยมัน ulti นี่ผมกด skill หายตัวเขาไม่เห็นนะครับอันเลน เรียบร้อยครับผมได้ kill อันเลนไปตัวหนึ่งส่วนนาคอสเพื่อนได้ kill นะเห็นไหม ได้คนละตัว ตอนนี้เดี๋ยวเรา
เกมนี้
เพื่อนเรียกเรารวมเอา dark หรอผมอยากได้มังกรว่ะไม่น่าเอา dark เลยว่ะเพื่อนไม่น่าเปิดเลยแล้วเลนล่างเรา โหเรียบร้อยตาย2ตัวด้วยนะเนี่ยมีสิทธิ์เรียบร้อยไง2ตัว easy <laughs> ขี้รัวด้วย
ไม่เชื่อก็ตามใจ
เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะครับผมตอนนี้ไม่มีอะไรมากก็เน้นฟาร์มเน้นฟาร์มเน้นเก็บตังค์ไปก่อน ส่วนเกมนี้ผมจะออกเป็นโซลิเวอร์นะครับผมเน้นความแรงนะครับผมรองเท้าก็เป็นรองเท้าตีเร็ว
ไม่เชื่อก็ตามใจ
เพราะว่า ผมจะใช้ไอ้นี่นะครับใช้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใช้ผมจะออกรุ่น critical นะครับเกมนี้ พูดอะไรกลับไปกลับมาว่าโอ้
ไม่เชื่อก็ตามใจ
กูนี้เนาะ จะพูดอะไรเนาะ โอเคเกมนี้ผมก็จะออกเป็น rune critical ไม่
เกมนี้มีเกณฑ์
ทุยออกของ cri นะครับผม
ดาวขึ้น
ไปเลยอุ้ยแล้วเลนบนเราคีรัวไป gank ว่ะ โอ้โหโดนฉีดครึ่งหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร รีบฟาร์มไปก่อนเฮ้ยเหมือนเฮ้ยได้นะเนี่ย ผมได้เพื่อนตั้งเยอะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีเราไปกันบ้านก่อน
มันกด ulti แล้วนะ แล้วผมโยนเลือดไปทีนึงโอเค mage ได้สวยงาม ดีแล้วมาหลอด ulti มาว่ะ ถอยก่อนไม่รีบไม่รีบฟาร์มฟาร์ม
เนื้อคู่เหรอ
ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมถ้าไม่มีเฮ้ยเหมือน
น่าจะอยู่ที่บัฟฟ้านะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อาหลัดจะเอาว่ะเอาดิก็เอาดิ
ถอย
<laughs> ก็เอาดิก็จะเอาก็เอาดิมา สวย
เคลียร์เลนก่อน
แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับนี่เห็นไหม ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อน้องซินิเทียเลือดน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผมมันจะทำการโจมตีไกลนะครับผมเอ้ยไม่ใช่โจมตีมันจะทำการวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมเมื่อเราวิ่งเร็วขึ้นเราก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถ้าใคร ลองเล่นซินิเทียก็ลองได้นะครับผมแนะนำเลยตัวนี้ โหดโหดชัวร์ โหดชัวร์ไม่มั่วนิ่มแต่ระวังโดนไวโอนะ
ไม่เชื่อก็ตาม
เซนิเทีย แพ้ทางไวโอนะครับผม
Ultimate.
จากที่เคยเล่นจากที่ผมเล่น
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จังหวะนี้ผมเข้ามาทำไมนี่เฮ้ยเราออกไม่ได้เฮ้ยโดน
รับคำพยากรณ์ไปซะ
เกือบตาย เกือบกด ulti ไม่ทันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางก่อน ผมว่านาคอสผมได้บูนาคอสมาว่ะนาคอสน่าจะมาเคลียร์กลาง
ผูกดวง
ผมต้องอย่าเพิ่งเดินเข้าไปเพราะผมไม่มี ulti นี่ไงเห็นไหม
เกมนี้มีเกณฑ์
เผื่อนาคอสมากด ulti อุ้ยแล้วอันเลนมาเจอเลนเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮัลโหลเพื่อน
ถอย
มิ่ง เกือบ ทีแล้วก็ใช้ skill 2นะครับผมจะส่วนมากผมจะใช้ skill 2ในการฟาร์มนะครับผมเพราะมันจะสามารถฟาร์มได้2 wave นะครับผมแบบเร็วๆอย่างนี้นี่เองนะ อุ้ย เหมือนเขาจะเข้ามาเวทป่าแล้วผมเวทเฮ้ยเรา flicker เลยเหรอเพื่อนเฮ้ยเอาเรื่องว่าเพื่อนเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหเขา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ulti ผมไม่เป็นไรผมมี skill 1ดี โคตร
Enemy has been defeated.
โคตรโกง อเลนนี่หาไม่เจออ่ะ นี่ไง ได้ shutdown แล้วจังหวะนี้ผมต้องเข้า red ต่อเพราะว่านาคอสไม่มี red ที่ตีนโอเคผมได้ red มานี่เห็นไหมผมใช้ skill 2แล้วฟาร์ม2 creep 2 wave นะครับผม มันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้น
ตีป้อมศัตรูเลย
นี่แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนี่เองสวย สวยพี่สวย
Your team has destroyed a tower.
โอเคเราน่าจะได้ dark ต่อเปิด dark ต่อนะ แล้วเลนอุ้ยเลนกลางได้เลนกลางด้วยว่ะ
ไม่เชื่อก็ตาม
โอ้เกมโคตรนำเลยแต่สกอร์สูสีกันนะ 7-5 แต่เกมเหมือนป้อมเรานำมากเลยนะ
เสริมดวง
โอเคเราไปเวท buff นาคอสก่อน อยากให้คีรัวมันได้ buff blue เล่น อย่าให้คีรัวมันได้ buff blue เล่นเข้าใจไหม อุ้ยแล้วเพื่อนมาหลอดโดนเพื่อน อย่าทำเพื่อนผม เอาดีก็มาดีครับผมมีตัดเอ้ยผมมีดูดเลือดนะผมมีสับเลือดนะผมมีสับเลือดก็สับเลือดไปทีนึงดึงเลือดกลับมาโอ้โหไม่ตายวะอุ้ยดูอุ้ยฉีดเกือบโดนหน้า โอเคเอามามังกรต่อนะ จังหวะนี้ฟรีจัดไม่มีอะไรทำละเอามังกรต่อครับ แต่ตอนนี้เราติด curse นะตีมังกร 50% นะตีเข้าแค่ 50% แต่ก็ยังตีได้นะครับ เราออกเป็น critical มาก่อนนะครับชิ้นแรก เฮ้ยสวยว่ะเอลสูได้นาคอสเฉยอเลนเข้า mage เราเหรอโอ้โหเรียบร้อย double kill หวานเจี๊ยบเลยว่ะ carry ผมหวานเจี๊ยบเลยเกมนี้ โอเค ผมก็ฟาร์มไปก่อนนะ รีบหา critical นะจะได้แรงๆ ใครว่าซีนิเดียฟาร์มเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ฟาร์มเร็วนะดูดิมันฟาร์มเร็วมากเลย ใครอยากลองไปเล่นดูนะครับผมส่วนผมอะ main เซนิเทียตั้งแต่เกิดนะ <laughs> เจอคีรัวนี่ไงปลาดอกปลาเลือดใส่หน้า เอาโลหิตไปกิน ไป บูเกิด มันดีอย่างหนึ่งเวลาเราเข้ามาเวทบูศัตรูแล้วแบบศัตรูบูมันก็จะแบบว่าเตือนว่ามันจะเกิดแล้วอีกกี่วิเข้ามาอย่างนี้เดินเข้ามาก็ตายเลย ตายเลยครับ เรียบร้อยเฮ้ยกดเลือดก่อน นี่เขาขึ้นเมดมาเรียบร้อย ตายนี่ skill เราตีดูดเลือดด้วยดีประเด็น แรงแรงเวอร์เวอร์ดูดเลือดแรงเวอร์เวอร์ โอเคเราน่าจะตีกลางได้อยู่ โอ้แล้วสลิมมา เอามังกรเอา dark ก่อนก็ได้ ตอนนี้ผม kill ไป3ตัวแล้วนะ สกอร์ก็เริ่มห่างขึ้นมาเยอะแล้วเพราะเกมเริ่มนำเยอะแล้วเกมนี้ อยู่ใน rank คอน30 ดาวนะครับตอนนี้ ใน solo rank 30 ดาวเนาะ ก็ ใครที่แบบว่าอยากลองเล่นนะครับผม จริงๆผมกด solo rank บางทีก็แพ้บ่อยนะ <laughs> มันยังไงไม่รู้ว่าบางทีเราเล่นดีนะเว้ยแต่แบบเราไปเจอแบบ ก็อย่างว่าแหละนะ กด solo rank มันเหมือนกดแบบกับทีมเนาะถ้าเราแบบกด2กด3อย่างเงี้ยมันยังแบบว่ามีโอกาสที่ไปเจอ2เจอ3ไงใช่ไหมล่ะ แต่พอเรากดคนเดียวคือเราต้องเจอคนเดียว5คนอย่างเงี้ยโอ้โห หนักเลยปวดหัวเลย ที่จังหวะนี้เหมือนจะอเลนเหมือนจะเข้ามาแต่
ถูกโจมตี
มาดิมาดิอเลน เฮ้ยเข้ามาแล้วคีรัวเข้ามาแล้วเอาหน่อยเอาคีรัวหน่อยเพื่อน แล้วเราวิ่งเร็วมากเลย มาดิใครขึ้นหัวมาปุ๊บผมกด ulti อ่ะฉับ ulti กลับอ่ะโดนแน่นอนอเลนอ่ะยังไงก็ตาย นี่แล้วนาคอสยังไม่ได้ buff blue เลยนะตั้งแต่เริ่ม <laughs> ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ buff blue เลยนาคอสอ่ะ ได้ไม่กี่รอบก็เสียให้ผมอยู่ดี นะ เกมนี้เรา
An ally has been defeated.
อุ้ยนาคอสคิวอีกแล้วว่ะ โอเคผมต้องเอากลางละ ผมว่าเขาไปไฟบนนาคอสก็เจ็บน่าจะรีผมไม่รีด้วยว่ะแล้วจังหวะนี้ผมเข้ามาเปิดอันตีแล้วสวนดิสวนตีสวนตีธรรมดาสวนเป็นไงดูดเลือด เอาผมไม่ลงไง คือเมดแบบเมดตายก่อนไงแล้วแบบเขาไม่มีตัดเลือดด้วยมั้ง คือผมดูดเลือดไงซินนิทีอาน้องซินอ่ะเข้าใจเปล่า นี่ตีดูดเลือดดูดเลือดทีละ200ฮะ ก็แรงอยู่นะ
Your team has destroyed a
เนี่ย ทีนี้เราก็ได้ Broken Spear ได้สลิสติงได้คีที่คอแล้ว มาดิจะจบแล้วเนี่ยจะจบแล้วอุ้ยทีเดียวอุ้ย ว่าจะเข้าไปกดอันติซะหน่อย โอ้โหแต่ก็ยังไงแต่ก็ชนะอยู่ดีครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้น้องซินใครที่ยังไม่ได้รับนะครับผมก็อย่าลืมกดล็อกอินแล้วก็ทำกิจกรรมแล้วก็ไปรับนะครับผมเป็น skin ฟรีนะครับผมที่การินาเขาแจกให้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ก็อย่าลืมนะครับผมยังมีเวลาพอที่ไปรับได้นะครับผม น้องสวยมากเลยมีดาวด้วย โอเคแล้วก็ได้ MVP นะครับเกมนี้ก็ bye จ้า bye จ๋าใครที่ดูจบก็อย่าลืมกด1คอมเมนต์1ให้ด้วยนะครับผม